สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 64 Revise ครั้งที่ 1 นะครับ ใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างที่ 64 Original ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในตัวอย่างที่ 64 เนี่ย เราจะอาศัยคุณลักษณะแท่งเทียน 3 แท่งใช่ไหมครับ ในกรณีเราเจอแท่งเทียนขาลง 3 แท่งในรูปแบบ T back crow ใช่ไหมครับ เราจะพิจารณาเปิดไม้ sell ในกรณีเราเจอแท่งเทียน 3 แท่งที่เป็นแท่งเทียนขาขึ้นต่อเนื่องกันในรูปแบบ T White Soldier เราก็จะพิจารณาเปิดไม้ buy แต่เรายังไม่ได้เปิด sell เปิด buy ทันทีนะครับ เราจะใช้องค์ประกอบอื่นมาพิจารณาร่วมด้วย เช่นอะไรครับ เส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนะครับ EMA fast อยู่เหนือ EMA slow เราถึงจะพิจารณาเปิด buy EMA fast อยู่ต่ำกว่า EMA slow เราจะพิจารณาเปิด sell นะครับ ไม่พอครับ จุดที่เราเปิดต้องเป็นจุดที่ไม่เสียเปรียบ คือซื้อนะครับ เปิดไม้ buy ต้องไม่แพง เปิดไม้ sell ต้องไม่แพง เราจะใช้บล็อกเช็ค distance มาเช็คระยะห่าง ระหว่างราคาปัจจุบันกับเส้นค่าเฉลี่ย EMA fast ด้วยนะครับ ต้องไปห่างกันไม่ไกลนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมทดสอบกับทองนะ time frame 5 นาทีนะครับ ระยะห่างต้องไม่เกิน 200 pip เป็นต้นนะครับ ผลจากการทดสอบท่านเชื่อไหมครับ ใน 1 ปีนะครับ ปี 2024 นี้นะครับ ทดสอบปีเดียวออกออเดอร์ 20,000 กว่าออเดอร์นะครับกำไรเกือบ 100%ในขณะที่ DD และ Relative DD อยู่แค่ 35%เมื่อคำนวณเป็นเงิน USD ต่ำกว่า Initial Deposit เยอะมากนะครับ แค่ 4,000 กว่าเอง เราใช้เงินทุนเริ่มต้น 10,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้นใครพลาดตัวอย่างนี้จะเสียใจมากเลยนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไร และนำไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนนะครับ constant ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 12 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot เท่ากับ 0.01 นี่คือขนาด lot size เริ่มต้นนะครับ F grid distance เท่ากับ 50 pip อันนี้คือระยะ grid สำหรับโหมด Follow Trend R grid distance เท่ากับ 100 pip นี่คือระยะ grid สำหรับโหมด reverse trend ตัวอย่างนี้เราจะสอนนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยสร้างระยะ grid ในโหมด Follow Trend และโหมด Reverse Trend ให้มีค่าแตกต่างกัน Trailing Stop 50 pip นะครับ Lot X เท่ากับ 2 เราจะมีการเพิ่มขนาด Lot Size นะครับ เวลาอยู่ในโหมดแก้ไม้หรือโหมด Reverse Trend นะครับ เพิ่มเป็น 2 เท่าทุกๆ ครั้งนะครับ Close Money เท่ากับ 5 US ดอลลาร์ เราจะแก้ไม้เนี่ย เวลาเราแก้สำเร็จเนี่ยนะครับ กลับมามีกำไรแค่ 5 US ดอลลาร์ เราก็จะปิดออเดอร์แล้วนะครับ EMA Fast คือ 3 EMA Slow คือ 8 เส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนะครับ จะมาใช้ช่วยในการหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell ไม้แรกนะครับ Pip Distance เท่ากับ 200 pip นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเอาไปตั้งค่านะครับ ในบล็อก Check Distance เพื่อหาระยะห่างระหว่างอะไรครับ ราคาปัจจุบันและ EMA Fast จะต้องห่างกันไม่เกิน 200 pip เพื่อที่เราจะเปิดไม้ไม่แพงเกินไปใช่ไหมครับ Backtest Mode ค่าเริ่มต้นคือ false นะครับ Data Type คือ Boolean นะครับ คือ Boolean นะครับ เอาไว้ใช้ในการควบคุมการทำงานของบล็อกที่ไม่มีนัยยะสำคัญ เวลาเรา backtest เราจะปิดบล็อกเหล่านั้นทิ้งนะครับ เพื่อให้การ backtest ไวขึ้น Volume Upper Limit นะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่ในบล็อก Buy Now Sell Now นะครับ ในช่อง Volume Upper Limit นะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ขนาด lot size เนี่ยออกสูงเกินไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Variable นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 8 ตัว โหมด Follow Trend โหมด Reverse Trend F grid distance คูณ2 R grid distance คูณ2นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ Lot BS ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ Follow Trend Reverse Trend นะครับ Data Type เป็น string หรือข้อความนะครับ เอาไว้แสดงสถานะว่าตอนนี้โหมด Follow Trend เปิดไม้ หรือโหมด Reverse Trend เปิดไม้นะครับ ก็จะแสดงสถานะ off กับ on นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น off นะครับ และ total close lot นะครับ ตัวแปรนี้จะเอาไว้เก็บจำนวนอะไรครับ ขนาด lot size ของไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว หลายๆ คนคงอยากรู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเอา constant และ variable เหล่านี้ไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ EA นี้ตั้งใจดูนะครับ ตั้งใจฟังเพราะผลจากการทดสอบนะครับ มันสวยงามมากเลยนะครับ อยากให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาแล้วนำไปพัฒนานะครับ ผู้เรียนจะได้ความรู้นะครับ และได้ประโยชน์จาก EA ตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ มาดู Area ที่ 1 ก่อนนะครับ Area ที่มีประสิทธิภาพนะครับ Area ที่ใช้ในการเปิดไม้แรกนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเปิดไม้ทีละฝั่งนะครับ โดยการใช้บล็อก No Trade นะครับ หมายความว่าไงครับ ถ้าเราเปิดไม้ buy ในระบบก็จะไม่มีไม้ sell นะครับ ถ้าเราเปิดไม้ sell ในระบบก็จะไม่มีไม้ buy เพราะมันถูกควบคุมด้วยบล็อก no trade นะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ ถึงจะอนุญาตให้เปิดไม้ เปิดได้แค่ไม้เดียวนะครับ มาดูในกรณีเปิดไม้ buy ก่อนนะครับ เราจะเปิดไม้ buy ตอนไหนครับ จาก pattern นะครับ อะไรครับ แท่งเทียนขาขึ้นต่อเนื่องกัน 3 แท่งนะครับ หรือที่เราเรียกว่า T White Soldier ใช่ไหมครับ แท่งเทียน ID 3 เป็นขาขึ้น แท่งเทียน ID 2 เป็นขาขึ้น แท่งเทียน ID 1 เป็นขาขึ้น เราจะใช้บล็อก condition นะครับ มาสร้างเงื่อนไขง่ายๆ ดังนี้นะครับ แท่งเทียนขาขึ้นนะครับ candle open candle ID 3 ต้องอยู่ต่ำกว่า candle close candle ID 3 ราคาเปิดอยู่ต่ำกว่าราคาปิด แสดงว่าอะไรครับ แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมครับ ID 2 ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ เปลี่ยนแค่ candle ID เป็น candle ID 2 เห็นไหมครับ ราคาเปิดอยู่ต่ำกว่าราคาปิดนะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ราคาเปิด ID 1 อยู่ต่ำกว่าราคาปิด ID 1 เห็นไหมครับ หลักการง่ายๆนะครับ เมื่อเราพบว่ามีแท่งเทียนขาขึ้น 3 แท่งเทียนต่อเนื่องกัน จะยังไม่เปิดไม้นะครับ เราจะมาเช็คก่อนนะครับว่ามีขณะนั้นเนี่ยนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย exponential moving average นะครับ EMA fast ในตัวอย่างนี้คือ period 3 นะครับ อยู่เหนือ EMA slow ในตัวอย่างนี้คือ period 8 นะ ถ้าขณะนั้น EMA fast ยืนอยู่เหนือ EMA slow เป็นการยืนยันว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy เลยไหม ยังนะครับ เราจะเช็คระยะห่างอีกนะครับนำบล็อก check distance นะครับ มาเช็คระยะห่างระหว่างอะไรครับ ราคาปัจจุบัน candle close candle ID 0 กับเส้นค่าเฉลี่ย EMA fast เห็นไหมครับ ถ้าระยะห่างมันห่างกันไม่มากคำว่าไม่มากคืออะไรครับ lower than เห็นไหมครับ The distance must be lower than นะครับ absolute distance เราเลือกเป็น yes นะครับ อยู่บนอยู่ล่างไม่สนใจนะ ขอให้ระยะห่างไม่เกิน 200 pip เห็นไหมครับ ใส่ value pip ใส่ค่าคงที่ pip distance ลงไป ถ้าเราจะเปิดไม้เราต้องซื้อของไม่แพง เห็นไหมครับ เราจะเปิดไม้ buy เราต้องเปิดไม้ buy ที่ระยะห่างไม่ไกลเกินไปจากอะไรครับ เส้นค่าเฉลี่ย EMA fast นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการเปิดไม้ buy เห็นไหมครับ ตรรกะค่อนข้าง มีประสิทธิภาพถูกไหมครับ มีเงื่อนไขหลากหลายเลยใช่ไหมครับ การเปิดไม้แรกย่อมนำไปสู่เปอร์เซ็นต์ win ที่สูงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูการเปิดไม้ sell บ้าง การเปิดไม้ sell ก็ต้องมีแท่งเทียนขาลงต่อเนื่องกัน 3 แท่งเห็นไหมครับ เป็นอะไรครับ T back crow ใช่ไหมครับ ID 3 เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ เงื่อนไขง่ายๆนะครับ ราคาเปิด ID 3 ต้องอยู่สูงกว่าราคาปิด ID 3 เปิดอยู่สูงกว่าปิดคือแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ ID 2 เปิดอยู่สูงกว่าปิดคือแท่งเทียนขาลง ID 1 เปิดอยู่สูงกว่าปิดคือแท่งเทียนขาลง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทั้ง 3 บล็อกคือเกิดแท่งเทียนขาลงต่อเนื่องกัน 3 แท่งเทียนนะครับ และเรายังไม่เปิดไม้ sell นะครับ เช็คก่อนว่า EMA Fast Period 3 เนี่ยอยู่ต่ำกว่า EMA Slow Period 8 หรือเปล่า เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าและระยะห่างระหว่างราคานะครับ ราคาปัจจุบันกับ EMA Fast ต้องไม่เกิน 200 pip นะครับ เราถึงจะเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ อย่าลืมใส่ Volume Upper Limit ลงไปด้วยนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ เช่นเดียวกับฝั่ง buy นะครับ Volume Upper Limit ใส่ลงไปด้วยนะครับ ป้องกันเวลาอะไรครับ ระบบมีปัญหาแล้วทำให้เกิดการกระโดดของ lot size ตัวนี้จะช่วยเราได้นะครับ เมื่อเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ เราก็จะไปเปิดการทำงานของโหมด Follow Trend นะครับ โหมด Reverse Trend นะครับ โดยการใช้เงื่อนไขง่ายๆ ดังนี้นะ เราเอาบล็อก Modify Variable มานะครับ เปลี่ยนค่าเริ่มต้นเห็นไหมครับ โหมด Follow Trend จากค่าเริ่มต้นที่เป็น 0 เปลี่ยนเป็น 1 โหมด Reverse Trend จากค่าเริ่มต้น 0 เปลี่ยนเป็น 1 นะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรกก็คือ 0.01 ไว้ในตัวแปร lot BS เห็นไหมครับ เราเปิดการทำงานของโหมด Follow Trend เปิดการทำงานของโหมด Reverse Trend โดยการอะไรครับ ให้มันมีค่า 1 นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าเรามีบล็อก condition ควบคุม โดยการสร้างเงื่อนไข เมื่อไหร่ก็ตามที่โหมด Follow Trend เป็น 1 ถึงจะทำงาน เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่โหมด Reverse Trend เป็น 1 ถึงจะทำงานนะครับ นั่นย่อมหมายความว่าอะไรครับ เปิดไม้ buy ปุ๊บนะครับ โหมด Follow Trend ทำงาน โหมด Reverse Trend ก็ทำงานใช่ไหมครับ เรามาดูฉากทัศน์ที่เปิดไม้แรกเป็นไม้ buy ก่อนนะครับ เปิดไม้แรกเป็นไม้ buy นะครับบล็อก if trade buy ก็จะทำงานเห็นไหมครับ เพราะมันตรวจเช็คว่าตอนนี้มีการเปิดไม้ buy อยู่ไหมใช่ไหมครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy อยู่นะครับ จะเช็คต่อไปนะครับ มาดูฝั่ง follow trend นะครับ เราจะเช็คทิศทางของราคานะครับ ว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นไหม ในขณะที่ฝั่ง reverse trend เนี่ยจะเช็คทิศทางของราคาว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงหรือเปล่านะครับ มาดูในกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นนะครับ มันเช็คอย่างไรนะครับ เราจะใช้ block for is trade เนี่ยนะครับ ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูล ให้บล็อก condition ตรวจเช็ค ว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าอะไรครับ ราคาเปิดเห็นไหมครับ open price ของไม้ buy ก่อนหน้าไหม ถ้าเปิดไม้ buy แล้วราคาสูงขึ้นคืออะไรครับ ได้กำไรใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่ง reverse trend นะครับ For each trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ condition ตัวเช็คว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม เห็นไหมครับ ด้วยเงื่อนไขง่ายๆ เพียงเท่านี้นะครับ เราสามารถกำหนดการทำงานนะครับ เมื่อทิศทางของราคาวิ่งขึ้น กินกำไรเพิ่ม เมื่อทิศทางของราคาวิ่งลง เราแก้ไม้นะครับ มาดูกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นก่อนนะครับ เมื่อเปิดไม้ buy นะครับ ราคาวิ่งขึ้น เราจะมาสร้างระยะ grid ขนาด 50 pip นะครับ สร้างยังไงครับ เอาบล็อก formula มานะครับ สร้างตัวแปร f grid distance คูณ 2 ให้มีขนาดเป็น 2 เท่าของระยะ grid ฝั่ง follow trend เห็นไหมครับ f grid distance คือ 50 pip คูณ 2 คือ 100 นะครับ เอาไปใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ ฝั่ง buy นะครับ filter by type เลือก buy f grid distance คูณ 2 นะครับ ที่มีค่าเป็น 100 เนี่ย ใส่ในช่อง range off range position เป็น around the price นะครับ เพียงเท่านี้ท่านจะได้ระยะ grid ขนาดเท่าไหร่ครับ 50 pip นะครับ รอบๆไม้ buy ละ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นครบ 50 pip ก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโหมด follow trend ทำงานจนกระทั่งเปิดไม้แล้วใช่ไหมครับ สถานะบนชาร์ตเปลี่ยนจาก off เป็น on แล้วใช่ไหมครับ ต้องไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend ปิดยังไงครับ มาดูนะครับใน modify variable ตัวนี้ เราก็ใส่ค่า0ให้กับมัน เห็นไหมครับ กลับค่ามันให้เป็นค่าเริ่มต้น โหมด reverse trend ก็จะหยุดการทำงาน และสถานะบนชาร์ตเห็นไหมครับ ที่เป็นข้อความนะครับ follow trend ก็แสดงอะไรครับ สถานะ on นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ การตั้งค่ารูปแบบต่างๆนะครับ ต่อมามาดูนะครับ ในกรณีเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงนะ เปิดไม้ sell if trade sell ทำงาน ถ้ามีการเปิดไม้ sell for each trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูล ให้บล็อก condition ตัวเช็ค ว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม เปิดไม้ sell ราคาต่ำลงนะครับ สร้างระยะ grid ขนาด 50 pip ฝั่ง sell หลักการเดียวกันครับ formula สร้าง f grid distance คูณ 2 มีขนาดเป็น 2 เท่าของระยะ f grid distance เห็นไหมครับ เสร็จแล้วไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell filter by type เลือก sell เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ระยะ grid 50 pip รอบๆไม้ sell เห็นไหมครับ และเราก็จะเปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นะครับ และเมื่อโหมด follow trend เปิดไม้ sell นะครับ ก็ไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่โหมด follow trend เปิดไม้นะครับ เงื่อนไขในบล็อก check trade count ตัวนี้จะเป็นจริงทันทีนะครับ เป็นจริงคืออะไรครับ check trade count เช็คว่าจำนวนการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ถ้ามันเท่ากับ 2 หรือมากกว่า 2 นะครับ ตัว trailing stop ก็จะเริ่มทำงานทันทีเห็นไหมครับ trailing stop เริ่มทำงานทันทีนะครับ ตัวตำแหน่ง stop loss ก็จะวิ่งตามราคาสูงสุดนะครับทำงานแบบไหนครับ Group of Trade เห็นไหมครับ ถ้าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น เปิดไม้ buy ต่อ เปิดไม้ buy ต่อ เปิดไม้ buy ต่อ ตำแหน่ง stop loss ก็จะวิ่งตามราคาสูงสุดเห็นไหมครับนะครับ โดยที่เป็นแบบ Group of Trade คือตำแหน่ง stop loss ของทุกไม้จะอยู่ที่จุดเดียวกันนั่นเองนะครับ หลักการง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เราจะสามารถกินกำไรได้มากที่สุดนะ เท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัว trailing stop คำใหญ่คำเล็กขึ้นอยู่กับระยะ trailing stop นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูกรณีแก้ไม้นะครับ กรณีแก้ไม้คือเปิดแล้วขาดทุนใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy นะครับ โหมด reverse trend ทำงานนะครับ เช็คทิศทางแล้วราคาวิ่งคง เปิดไม้ buy นะเปิดไม้ sell โหมด reverse trend ทำงาน เช็คทิศทางแล้วราคาวิ่งขึ้นเห็นไหมครับ ในเงื่อนไข 2 เงื่อนไขนี้คือขาดทุน มาดูฝั่ง buy ก่อนนะครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงนะครับ เราก็จะสร้างระยะ grid ขนาด 100 pip นะหลักการเดียวกันเลยนะครับ เมื่อกี้สร้างระยะ grid ขนาด 50 pip ใช่ไหมครับ วิธีการเหมือนกันเลยนะครับ formula มาสร้างตัวแปร r grid distance นะครับ r grid distance คือระยะ grid ฝั่งอะไรครับ ฝั่ง reverse trend เก็บไว้ในตัวแปร r grid distance คูณ 2 เห็นไหมครับ มีขนาดเป็น 2 เท่าของ r grid distance และไปใส่ใน no trade nearby นะครับ ฝั่ง buy filter by type เลือก buy เมื่อท่านได้ระยะ grid 100 pip นะครับ เปิดไม้แก้เลยไหม ยังนะครับ เราจะหาสัญญาณการกลับตัวนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเปิดไม้แก้ ฝั่ง buy เนี่ยนะครับ เราจะรอให้มีสัญญาณการกลับตัวดังนี้นะครับ ID 2 เป็นขาลงนะครับ ID 1 เป็นขาขึ้นนะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่เหนือราคาเปิด ID 2 เห็นไหมครับ แบบนี้เราเรียกว่า bullish engulfing นะครับ ใช้บล็อก 3 บล็อกนะครับกำหนดเงื่อนไขง่ายๆ ดังนี้นะครับ บล็อกที่ 1 นะครับ ID 2 เป็นขาลงก็เป็น bear candle เห็นไหมครับ ราคาเปิด ID 2 ต้องสูงกว่าราคาปิดของ ID 2 นะครับ แล้วก็ ID 1 เป็นขาขึ้นนะครับ ราคาเปิด ID 1 ต่ำกว่าราคาปิด ID 1 นะครับ เงื่อนไขสุดท้ายคืออะไรครับ ราคาปิดของราคาปัจจุบันนะครับ candle close candle ID 0เนี่ยสูงกว่าราคาเปิดของ ID 2 เห็นไหมครับ มันมีการกลืนกินนะครับ ฝั่งขาขึ้นเราเรียกว่า bullish engulfing เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ แต่เราจะเปิดไม้ buy ด้วยขนาด lot size เพิ่มขึ้น 2 เท่า โดยการใช้ formula นะครับ เพิ่มขนาด lot BS นะครับ ซึ่ง lot BS เนี่ยเราจะเก็บขนาดของ lot size ไม้ก่อนหน้าถูกไหม ถ้าไม้นี้เป็นไม้ที่ 2 lot BS คือ 0.01 คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 0.02 เห็นไหมครับ และแน่นอนครับ ถ้าไม้แก้ต่อไปก็ 0.04 ไม้ต่อไปก็ 0.08 เป็นต้นนะครับ และเราจะเปิดไม้อะไรครับ ไม้แก้ด้วยขนาด lot BS แต่เราใส่ volume upper limit มีค่าเท่ากับ 1 ลงไปถูกไหมครับ มันก็จะเปิดได้ขนาดสูงสุดไม่เกิน 1ล็อตนั่นเองนะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันครับ ฝั่ง sell เมื่อเปิดไม้ sell นะครับ ไม้แรกนะครับ กรณีแก้ไม้นะครับ ก็คืออะไรครับ ทิศทางของราคาวิ่งขึ้นถูกไหมครับ เราก็จะสร้างระยะ grid 100 pip นะครับ โดยการเอาอะไรครับ R grid distance คูณ2นะครับ ใส่ในช่องนะครับ range of ของ no trade nearby ฝั่ง sell filter by type เลือก sell เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราได้ระยะ grid 100 pip และเราจะยังไม่เปิดไม้ sell เป็นไม้แก้นะครับ เราจะรอสัญญาณ bearish engulfing นะครับ ID 2 เป็นขาขึ้น ID 1 เป็นขาลงเห็นไหมครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ และราคาปัจจุบันต้องอยู่ต่ำกว่าราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 เห็นไหมครับ หลักการเพียงเท่านี้นะ เรากำหนดเงื่อนไขนะครับ ID 2 เป็นขาขึ้นก็ bull candle ราคาเปิด ID 2 อยู่ต่ำกว่าราคาปิด ID 1 เป็นขาลงเห็นไหมครับ ราคาเปิด ID 1 อยู่สูงกว่าราคาปิดนะครับ และมันกลืนกินฝั่งขาลงไหม ก็คือราคาปัจจุบัน candle close candle ID 0 ต่ำกว่าราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 ไหมเห็นไหมครับ ถ้ามันกลับตัวมันมีการกลืนกินฝั่งขาลง เราก็ค่อยเปิดไม้แก้ ประสิทธิภาพในการเปิดไม้แก้จะสูงขึ้นนะครับ โดยการเพิ่มขนาด lot size ของไม้แก้ โดยใช้สมการเดียวกันครับ lot BS คูณ 2 เท่ากับ lot BS เห็นไหมครับ lot BS ก็จะเพิ่มขึ้น 2 เท่าทุกครั้งที่เปิดไม้แก้นะครับ เมื่อโหมด reverse trend ทำงานเราก็ไปปิดของโหมด follow trend นะครับ ใส่ค่า0ให้โหมด follow trend นะครับ สถานะบนชาร์ตโหมด reverse trend ต้องเปลี่ยนเป็น on นะครับ และไปปิดการทำงานของบล็อก trailing stop หมายเลข 26 นะครับ ซึ่งบล็อก trailing stop ตัวนี้จะทำงานในโหมด follow trend เท่านั้นนะครับ ถ้าโหมด reverse trend ทำงานเราก็ไปปิดมัน โดยการใช้ turn off block ใส่หมายเลข 26 ลงไปนะครับ เมื่อจำนวนการเปิดไม้นะครับ เท่ากับ 2 ไม้เห็นไหมครับบล็อก check trade count เช็คว่าจำนวนการเปิดไม้ buy ไม้ sell เท่ากับหรือมากกว่า 2 ไม้นะครับ เราก็จะมาเช็คผลกำไรนะครับ ว่าแก้ไม้สำเร็จไหม ถ้าแก้ไม้สำเร็จคืออะไรครับ กำไรจากการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell ตัวนี้ใช้บล็อก check profit unrealized นะครับ ในรูปแบบของเงินนะ มันกลับมามีค่ามากกว่า 5 US ดอลลาร์หรือยัง ถ้ามากกว่าใช้บล็อก close trade นะครับ ปิดทั้งไม้ buy ปิดทั้งไม้ sell เลยนะครับ หลังจากปิดแล้วเราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมไปเปิดการทำงานของ trailing stop ด้วยบล็อกหมายเลข 26 แล้วก็ใช้ turn on block เห็นไหมครับ เปิดการทำงานของบล็อกหมายเลข 26 นะครับ และในตัวอย่างนี้เราอยากแสดงอะไรบนชาร์ต เดี๋ยวเราไปแสดงในบล็อกคอมเมนต์นะครับ และเราอยากได้อะไรครับ ขนาด lot size ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วทั้งไม้ buy และไม้ sell รวมกันใช่ไหมครับ เราก็ใช้ bucket of close trade นะครับ สร้างเป็นตะกร้า ID สีเทานะ เก็บข้อมูลทั้งไม้ buy และไม้ sell นะครับ history trade นะครับ เราดึงข้อมูลจากอดีตนะครับ ข้อมูลที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว จะเอามากเอาน้อยขึ้นอยู่กับระยะเวลาการแสดงข้อมูลนะครับ ผมเอามา 100,000 ข้อมูลนะครับ และเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร Total close lot เห็นไหมครับ เลือก attribute หรือคุณลักษณะของข้อมูลจากตะกร้า ID สีเทาเนี่ยเป็น lot แบบ total value เก็บไว้ใน total close lot ไอตัวแปร total close lot มันก็จะเก็บขนาด lot size ของไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วรวมกันนั่นเองนะครับนำไปแสดงในบล็อกนะครับคอมเมนต์นะแดงแสดงบนชาร์ตใช่ไหมครับ ผ่านบล็อกคอมเมนต์ EA name โชว์มุมบนขวามือ โชว์ balance โชว์ equity เห็นไหมครับ โหมด follow trend แสดงสถานะ on off reverse trend on off เห็นไหมครับ และ total close lot แสดงสถานะว่าตอนนี้ปิดออเดอร์ไปแล้วกี่ล็อตนั่นเองนะครับ และเอาบล็อก back test mode มาควบคุมการทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการจะ back test ไวๆนะครับ back test mode ต้องเป็น true ใช่ไหมครับ เป็น true นะ 1 เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นเท็จมันก็ไม่ทำงาน แต่ในสภาวะเริ่มต้นนะครับ back test mode เป็น false เห็นไหมครับ 0 เท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ มันก็จะทำงาน แสดงสถานะบนชาร์ตเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับในหน้า on trade เนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่มีการปิด order buy ปิด order sell โดยการใช้ block trade close นะครับ เราก็จะ reset ตัวแปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด follow trend โหมด reverse trend นะครับ follow trend ที่เป็นข้อความ reverse trend ที่เป็นข้อความให้กลับเป็นสภาวะเริ่มต้น รวมถึง lot bs ด้วยนะครับ ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นหรือค่าศูนย์นั่นเองนะครับ เท่านี้แหละครับ หลักการทำงานดูไม่ค่อยซับซ้อนเลยใช่ไหมครับ แต่ผลการทำงานเป็นอย่างไรครับ ผู้เรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ทดสอบ 5 ปีเท่าขานนะครับ ปรับมาใช้กระทองในปี 2024 นะครับ ผมทดสอบให้ดูปีเดียวเพราะว่าอะไรครับจำนวนออเดอร์มันออกตั้ง 20,000 กว่าออเดอร์ มันเยอะไงครับ มันใช้เวลาทดสอบเป็นครึ่งวันเลยนะครับ ผู้เรียนได้ EA จากผมไปแล้ว ลองนำไปทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ 64 Revise ครั้งที่ 1 นะครับ กับ XAU USD Time Frame 5 นาทีนะครับ ผมทดสอบในปี 2024 ทั้งปีเลยนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับจำนวนการออกออเดอร์เนี่ยนะครับ 2361 ออเดอร์ สวยมากนะครับ ผมต้องการจะทดสอบปีอื่นด้วยนะครับ แต่เพียงแค่ทดสอบปีเดียวเนี่ยใช้ระยะเวลาการทดสอบครึ่งวันเลยนะครับ ดังนั้นฝากผู้เรียนด้วยนะครับ ได้รับ EA ตัวนี้ไปแล้วลองไปทำการทดสอบใช้งานดูนะครับกำไร 96%นะครับ ลงทุน 10,000 ได้กำไร 9,632 US ดอลลาร์ ไม่น้อยเลยนะครับ MACD Relative DD เท่ากันครับ 35.73 สังเกตนะครับ แปลงเป็นเงิน US ดอลลาร์แล้วน้อยกว่า Initial Deposit ด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับ ลองไปปรับไปจูนนะครับ ให้ตัว MACD เนี่ยต่ำกว่า 30 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพราะอันนี้มันแค่ 35 จริงๆ เพิ่มทุนนิดเดียวก็ได้ละใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองปรับจูนพารามิเตอร์ดูนะครับ ได้แล้วเนี่ยเข้าเงื่อนไขเข้า KPI EA ความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับ เรียนมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามมาสอบถามผมได้ และใครนะครับอยากจะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับ พร้อมเข้าร่วมกลุ่มเรียนรู้นะครับ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วแจ้งผลการสมัครให้ผมทราบที่ Line Official Account ฝากกดไลค์กดติดตามแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ